เอาละค่ะ ออกจากไร่ใบยาสด
ครับ
มาถึงโรงบ่มไอร้อนเรียบร้อยแล้ว
ถึงนี้แล้วครับ
มีใบยามากมายด้วย
ครับ
ค่ะจำได้แล้วขั้นตอนก็คือต้องเอาไปเสียบใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แต่ทีนี้เนี่ยการเสียบใบยาที่จะใช้โรงบ่มไอร้อนเนี่ยมันจะไม่เหมือนเสียบแบบอื่น
ครับ ไม่เหมือนที่เราไปดูที่เบอร์เล่มานะฮะเนื่องจากว่าหนึ่งเตาบ่มเนี่ยบรรจุใบยาได้เยอะมากนะครับ
ไม่เหมือน
เพราะฉะนั้นวิธีการเสียบของเขาเนี่ยก็จะใช้ดัดแปลงนะฮะ
อืม ค่ะ
เป็นลักษณะเหมือนกับหวี
อืม
นะครับ วางใบยาเรียงกันไว้ก่อนนะฮะ
ค่ะ
แล้วใช้หวีเนี่ยเสียบเข้าหากันหนึ่งโรงบ่มมาตรฐานนะฮะ
ค่ะ
จะบรรจุใบยาสดได้ แปดพัน กิโลกรัม ระยะเวลาในการใช้ในการบ่มโดยใช้เตาบ่มประหยัดพลังงานแบบนี้เนี่ยนะฮะหกวันกว่าที่ใบยาจะอยู่ในสภาพแห้ง
ค่ะ อืม
เหลืองตามที่เราต้องการ นี่ก็คือสภาพของใบยาบ่มไอร้อน หลังจาก หก วันเป็นลักษณะของสีใบยาที่ถูกต้อง
อย่างคราวที่แล้วเนี่ยเป็นสีน้ำตาลอ่อนออกส้ม คราวนี้ต้องเป็นเหลืองอ่อนออกส้ม
ครับ ครับ
นี่คือเป็นกลิ่นแรกที่เปิดออกมาจะหอมแบบ
หอมมาก
อยู่อย่างเงี้ย
ใช่ครับ
อืม
จะจะจะเห็นว่ามันเป็นที่เรียกว่าเป็นกลิ่นคล้ายน้ำผึ้ง
ค่ะ มันไม่คล้ายพี่
คือ
มันน้ำผึ้งเลยเนี่ย
คือกลิ่นแบบนี้เลยฮะเป็นกลิ่นแบบนี้เลยนะฮะเป็นกลิ่น
เออ ที่คุณผู้ชมแบบเขาเรียกว่ามีทีวีสี่ห้าหกมิตินะคะ
อืม
ก็จะได้รับกลิ่นแบบที่ตอนนี้เรากำลังได้ได้รับเป็นกลิ่นน้ำผึ้งจริงๆ
ฮะ หอมมาก ครับ ครับ
หอมสุดๆ
ที่เห็นข้างหลังเรานะฮะ เป็นเตาบ่มแบบดั้งเดิม
สวยดีนะ
สวยดีฮะ
<laughs>
ในแง่ของศิลปะนะครับ
อ่า
มีท่อความร้อน
โหนี่เป็นแบบดั้งเดิม
เป็นแบบดั้งเดิมเลยฮะ
อ๋อนี่เป็นเห็นเป็นท่ออย่างนี้
นะฮะวางใบยาอย่างหลวมๆจึงบรรจุใบยาที่นี่ได้น้อยกว่าเตาบ่มแบบประหยัดพลังงาน
อ๋อ อ๋อ แล้วก็เป็นการเสียบปกติแบบเบอร์เล่
แบบเบอร์เล่ครับ ที่นี่เนี่ยจะได้ประมาณ สามพัน กิโลกรัม
อืม
ใบยาสดต่อหนึ่งครั้งเท่านั้น
โหน้อย
เมื่อเทียบกับตรงนั้นเนี่ยแปดพัน
ค่ะ
กิโลกรัมต่อหนึ่งครั้งนะฮะ
สวยจริงๆ เอาละค่ะ ตอนนี้เนี่ยก็อยู่กับชาวไร่ตัวจริงนะคะ นั่นคือพี่น้อย อื้อหือขออนุญาตเรียกเรียกพี่แล้วกันนะคะ ยังดูหนุ่มๆอยู่ คุยกับพี่น้อยเกี่ยวกับเรื่องโรงบ่มไอร้อนแบบใหม่กับโรงบ่มไอร้อนแบบเก่า
อ่ะ ต้นทุนในการบ่มเนี่ยนะฮะลดลงจาก เตาบ่มแบบแบบเดิมหนักกว่าฮะ
ลดลงหนักเลยครับ
ประมาณอะไรฮะเกินหนึ่งหนึ่งก็ก็ว่าก็ว่า
ครึ่งเลยครับห้าสิบห้าสิบครับ
ครึ่งหนึ่งเลย ห้าสิบห้าสิบเลยอาจจะเกินครึ่งไปซ้ำไปป่ะฮะ
รวมถ้าคิดถึงค่าแรง
อ่า
แรงงานเนาะ
อ๋อขั้นอ่า
ถ้าถ้าปกติถ้าเป็น เป็นเตาธรรมดาเนาะ
อ่า
จะใจคนประมาณสามสิบ
สามสิบคน
สามสิบคนถึงจะได้แปดพันโล
โอ้โหนะครับ
แต่นี่เขาก็มาใจแค่หกคน
โอ้โห แล้วก็ในส่วนของเชื้อเพลิงในการบ่มใบยา
อืม ค่ะ
ประหยัดประมาณครึ่งหนึ่งต้นทุนในการบ่มใบยาเมื่อรวมกับค่าแรงงานแล้วเนี่ยลดลงมากกว่าครึ่งและนอกจากนั้นแล้วเนี่ยนะฮะ โรงบ่มนี้เนี่ยยังสามารถนำไปใช้ ประโยชน์นอกจากการบ่มใบยาได้อีกด้วยนะฮะ
อ๋อคือทางโรงแรมใบยาสูบอนุญาต
นะฮะ อนุญาตครับ
ก็คือให้ไปเลย
ให้ไปเลยนะฮะนอกเหนือจากนี้หลังจากเสร็จสิ้นการบ่มใบยาแล้ว เสร็จสิ้นฤดูการผลิตใบยาแล้ว
ค่ะ
ก็สามารถใช้โรงบ่มแห่งนี้เนี่ยเป็นประโยชน์โดยการนำไปอบพืช เกษตรกรรมอย่างอื่นได้อีกพืชผลอย่างอื่นได้อีกข้าว
ครับ
ลำไย
ลำไยพริก
พริกสรุปแล้วก็คือสามารถใช้โรงบ่มนี้ตลอดทั้งปี
อื
นะฮะเป็นลักษณะของกระบวนการบ่มใบยา
ม
บ่มไอร้อนนะครับโดยรวมๆแล้วเนี่ยก็จะมี ช่วงต่างๆนะฮะในการ บ่มใบยานะครับ เริ่มแรกเนี่ยเราจะมีการทำสีใบยาก่อน ก็แปลว่าทำสีใบยาจากสีเขียวให้เป็นสีเหลืองนะครับหลังจากนั้นแล้วเนี่ยอุณหภูมิก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆตามนั้นนะฮะ หลังจากนั้นก็จะเป็นการตรึงสี นั่นก็คือว่าเราจะทำให้สีเหลืองเนี่ยไม่เปลี่ยนไปทางไหนอีกแล้วหลังจากนั้นพอตรึงสีเป็นสีเหลืองแล้วเนี่ยนะฮะช่วงต่อมาอุณหภูมิก็สูงขึ้นไปอีกนะครับก็จะเป็นการทำให้เนื้อใบยาแห้งก็จะใช้ช่วงระยะเวลาสักระยะหนึ่งนะครับ ระยะสุดท้ายซึ่งเป็นช่วงซึ่งเป็นส่วนที่แห้ง ยากที่สุดช้าที่สุดก็คือเป็นช่วงของ ทำก้านแห้งเนื่องจากก้านใบยาเนี่ยจะเป็น ส่วนที่แห้งหลังสุดนะครับ เราจะเห็นว่าในช่วงก้านแห้งนี้เนี่ยอุณหภูมิจะสูงสุดเลย แปลแปลว่าเราใช้อุณหภูมิมากที่สุดในการทำก้านแห้งนะฮะดังนั้นในการบ่มใบยาก็จะเป็นแบ่งออกเป็นสี่ช่วงใหญ่ๆนะครับก็คือทำสีก่อนให้เป็นสีเหลือง ตรึงสีเหลือง ทำใบแห้งแล้วก็ทำก้านแห้งครับ
และนี่แหละค่ะเป็นขั้นตอนการเสียบใบยาแล้วก็ใช้โรงบ่มไอร้อนแบบประหยัดพลังงานเดี๋ยวเรามีขั้นตอนต่อจากนี้อีกหนึ่งขั้นตอนที่จะพาไปชมกันสำหรับที่เมืองแพร่เดี๋ยวติดตามชมค่ะว่าเป็นขั้นตอนอะไร
หลังจากที่เราบ่มใบยาเสร็จแล้วนะครับก็นำใบยาลงมาจากโรงบ่มหลังจากนั้นใบยาแห้งที่ได้เนี่ย
อืม ค่ะ
ก็จะมีการคัดประเภทของใบยา
อืม
คัดเพื่อแยกลักษณะของใบยาแยกสี
อืม
แยกความสั้นยาว
ค่ะ
หลังจากนั้นก็เอาเข้ามัดกำจากนั้นจึงเอามาอัดซึ่งสถานีอัดก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็จะมีที่หมุน
โอ้โหอันนี้ใหญ่มาก
นะฮะ มีที่หมุนนะครับแล้วก็มีลังอัดใบยานะครับ
อ๋อเอ๊ะดูเหมือนขนาดมันจะใหญ่เป็นพิเศษเลยหรือเปล่าคะ
เป็นพิเศษโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยเราจะมีบรรจุน้ำหนักโดยประมาณ
บรรจุเท่าไหร่เอ่ย
หกสิบถึงเจ็ดสิบห้า กิโลกรัม
โหเมื่อกี้หลังจากที่ดูเขาอัดใบยาค่ะพี่ตู่ที่นี่เนี่ยห่อใหญ่มากแล้วแบบหูเรียงกันเป็นตับเลยแล้วก็ได้รับการสนับสนุนจากเอ่อโรงบ่มประหยัดพลังงานแทนที่โรงบ่มแบบเก่าอันนี้
ครับ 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 ใช่ครับใช่ครับใช่ครับอันนั้นเป็นเป็นเอ่อโครงการหนึ่งนะฮะในในสามโครงการที่เราสนับสนุนทั้งสามทิศใบยานะฮะในโครงการใบยาเบเล่เนี่ย
ใช่หรือเปล่าเอ่ย ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราก็มีการสนับสนุนโรงบ่มใบยาเบเล่ที่ถูกต้องนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เอ่อในส่วนของเตอร์กิชที่เราไปดูมาแล้วเนี่ย
ค่ะ
ก็มีการสนับสนุนกรอบตากใบยานะครับที่เราเอ่อเอ่อเล่าให้ฟังนะครับในส่วนของใบยาเวอร์จิเนียซึ่งเป็นใบยาบ่มไอร้อนเองเนี่ยนะฮะเอ่อโรงสูบก็มีการสนับสนุนปรับปรุงโรงบ่มใบยาให้มีการประหยัดพลังงานมากขึ้น
ค่ะ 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 อืม
ในขั้นตอนการบ่มใบยา
ใช่
ซึ่งโดยทั่วๆไปแล้วเนี่ยจะประหยัดพลังงานประมาณครึ่งครึ่งนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อืม
ครับ
ก็ที่เห็นเนี่ยคือที่ที่ที่ชอบมากเนี่ยคือไปถามที่คุยกับพี่น้อยค่ะแกบอกว่าโอ๊ยแบบเนี้ยดีมากเลยเพราะว่ามันประหยัดทั้งพลังงานคน
ใช่ครับ
ประหยัดทั้งพลังงานทรัพยากร
ใช่ครับ
แกก็เลยรู้สึก happy มากและแถมได้ผลผลิตที่ดีมากด้วยคราวนี้แอบถามนิดนึงดีกว่าจุดไคลแม็กซ์ของทุกๆจังหวัดเนี่ยแหละ
ครับ ครับ ครับครับ
ว่าไอ้เจ้าห่อยักษ์ๆเนี่ย
ครับ
มันมีอยู่ในนั้นกี่กิโลแล้ว
ครับ
ห่ออย่างนั้นเนี่ยขายได้สักเท่าไหร่คะ
เมื่อกี้ที่เราเห็นเมื่อกี้นี่นะฮะที่เป็นห่อที่วางอยู่ข้างๆเราเนี่ยนะฮะห่อหนึ่งเนี่ยจะตกประมาณสักเจ็ดสิบกิโลกรัมนะครับ
โอ้โหเจ็ดสิบแล้ว
เจ็ดสิบกิโลกรัมนะต่อหนึ่งห่อนั้นนะฮะ
ที่นี่ เวอร์จิเนียกิโลหนึ่งขายได้เท่าไหร่คะที่อื่นเขาห้าสิบฮะ
ตกประมาณร้อยกว่าบาท ร้อยกว่าบาทครับคุณแฟนครับ
ร้อยกว่าบาทเลยเหรอคะ
ร้อยกว่าบาทครับ
หนึ่งกิโลร้อยบาทขึ้นไปเนี่ยนะ
ร้อยร้อยบาทฮะประมาณร้อยบาทขึ้นไปนะฮะเพราะฉะนั้นหนึ่งห่อตรงนั้นเนี่ยก็จะตกประมาณ
จี
เจ็ดพัน บาท
อย่างนี้ก็เท่ากับว่ามันมีราคาสูงกว่าใบยาเบอร์เล่อ่าประมาณหนึ่ง
ครับ เบอร์เล่ ประมาณหนึ่ง
มีราคาสูงกว่าใบยาเตอร์กิช
ประมาณหนึ่ง
อีกประมาณหนึ่ง
ใช่ครับ
แหมน่าอิจฉาชาวไร่ที่แพร่เหมือนกันนะคะ
ครับจริงๆแล้วตรงนี้ก็คือใบยาบ่มไอร้อนนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งในกระบวนการบ่มใบยาเนี่ยก็จะมีต้นทุนสูงกว่า
อ๋อ
ใบยาบ่มอากาศและใบยาบ่มแดดที่เราไปดูมาอยู่แล้วนะครับ
อืม อ๋อก็คืออันนี้ราคาขายแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขามีต้นทุนที่สูงกว่าคนอื่น
ต้นทุนที่สูงกว่าอยู่แล้วจำนวนหนึ่งครับ
อ๋อโอเคโอเคค่ะถ้างั้นก็พอรับได้
ครับ ครับ ครับ
ไม่งั้นเดี๋ยวชาวไร่ที่อื่นจะเสียใจว่าทำไมฉันขายไม่ได้ราคาเท่านี้อ๋อเป็นเรื่องของต้นทุน
ครับครับ ครับเป็นต้นทุนสูงกว่าฮะฮะ
อืม
ฮะ
โอเคค่ะถ้าอย่างนั้นเนี่ยวันนี้พี่แพรคงจะต้องขอบคุณพี่ตู่มากเลยค่ะที่พาพวกเราเนี่ยมาชมตั้งแต่การเก็บใบยาสดที่ไร่แล้วก็ไปถึงโรงบ่มที่เป็นโรงบ่มไอร้อน
ยินดีครับ ครับ
ในแบบ แบบเก่าก็อุตส่าห์พาไปดู แล้วก็แบบประหยัดพลังงานที่ตอนนี้เนี่ยดีมากๆที่ชาวบ้านทุกคนอยากได้ด้วยเดี๋ยวจะขอเดินไปพูดคุยแล้วก็ขอบคุณชาวไร่ดีกว่าที่วันนี้ให้ความร่วมมือดีมากๆเลย
ครับ ร้อยสามสิบนี่ถึงกี่โมงเนี่ย
ร้อยสามสิบกะ มัน ตึกห้าโมงอะเจ้า
ถึงห้าโมง
เจ้า
ได้แต่แต่
ฮะแล้วก็ถ้าสมมติว่ามันเสียบบ่เสร็จอะเลยเวลาเขาก็ต่อโอให้
เออ อ๋อพี่โอ
เจ้า
อ๋อพี่โอด้วยประจานด้วยตัว
ใช่นี่พอขึ้นพอขึ้น
แล้ว อ๋อขึ้นเต่าตัว
อ่า
อ๋อ